กินต้มปลานิลด้วยกันนะครับ ปลานิล ต้มร้อน สดน้ำก่อน เนื้อปลานิล พริกป่นหย่อนพริกป่นหน่อยๆเนื้อปลานิล หยอดพริกป่นหน่อยๆแล้วก็เอาข้าวลงไปด้วย ข้าวต้มปลานิล ต้มปลานิลแซ่บๆแล้วเราเอาข้าวลงไปใส่เลย นี่นะ อืม โรยพริกป่นหน่อยๆว้า สดร้อนๆโล่งคอ ชื่นใจ อืม อืม โล่งคอ สดชื่น อืม โรยพริกป่นหน่อยๆ อืม